สังเกตดูนะครับว่าทำไมเราถึงยังขายไม่ได้ แน่นอนครับให้คุณเท้าความไปก่อนว่าอย่างตอนนี้เราเองก็โหขาย information กันเยอะเลย information คืออะไรครับข้อมูลสวัสดีครับข้อมูลจริงไหมครับเราขายข้อมูลเยอะมากๆที่อยู่ในช่องของเราไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok เราพยายามขายข้อมูลครับแต่วันนี้ลูกค้าต้องการข้อมูลหรือลูกค้าต้องการผลลัพธ์ครับพิมพ์มา เราเวิร์กช็อปกันเช้านี้ ลูกค้าต้องการข้อมูลหรือลูกค้าต้องการผลลัพธ์ครับลูกค้าต้องการอะไร โหหนาวหน่อยนะครับ ลูกค้าต้องการอะไรครับข้อมูลหรือผลลัพธ์พิมพ์มาครับลูกค้าต้องการข้อมูลหรือผลลัพธ์สวัสดีครับขอบคุณครับพี่รัตน์นะครับ ลูกค้าต้องการข้อมูลหรือผลลัพธ์ครับ ต้องการอะไรครับลูกค้าต้องการผลลัพธ์ แล้วคุณแม่งเล่นขายข้อมูล ถามว่าถ้าข้อมูลนั้นเขาเอาไปใช้ไม่เป็นเขาเอาไปใช้ไม่ได้เกิดผลลัพธ์ปลายทางไหมครับไม่เกิด สวัสดีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าข้อมูลเนี่ย เขาได้รับไปเอาไปใช้ไม่ได้นั่นคือจบข้อมูลนั้นเท่ากับ0โอเคสวัสดีครับพี่บงบัญชีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าข้อมูลนั้นเขาเอาไปใช้ไม่เป็น เขาเอาไปใช้ไม่ได้ เท่ากับ0พิมพ์พร้อมกันครับ ลูกค้าเอาข้อมูลไปใช้ไม่ได้เท่ากับ0ครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณขายข้อมูลไป มันย่อยยาก มันดูเข้าใจเฉพาะคุณคนเดียว มันดูเป็นภาษาเฉพาะคุณคนเดียว แม่งไม่รอด เพราะอะไรครับมันไม่รอดเพราะอะไรครับคุณเข้าใจคนเดียวไง หมายความว่าวันนี้ถ้าเรารู้เรื่องคนเดียว ลูกค้าเอาไปใช้ได้ไหมครับคำตอบคือไม่ ทางแก้คืออะไรครับ เปลี่ยนใหม่ครับถ้าคุณอยู่ในออนไลน์ อย่าพูดภาษาตัวเองคนเดียว แต่ให้พูดภาษาที่เขา อยากรู้เขาคือใครครับลูกค้านั่นสิแล้วลูกค้าคุณเป็นใครคุณพูดในสิ่งที่ ลูกค้าคุณอยากรู้ ยินดีครับให้พูดในสิ่งที่ลูกค้าคุณอยากรู้ลูกค้าไม่ได้เข้าใจศัพท์ภาษีบัญชีไม่ได้เข้าใจศัพท์ NLP ไม่ได้เข้าใจศัพท์ขายออนไลน์ลูกค้าต้องการคำพูดง่ายๆข้อผิดพลาดส่วนใหญ่ คือตรงคุณต้องเข้าใจว่ามันมีโค้ชครูหลายคนซึ่งบางคนก็อาจจะจบโค้ชมาจริงๆ เขาก็อยากจะอัปเกรดด้วยการใช้ภาษาที่มันยากๆแน่นอนครับคุณมีเกรด แต่เกรดนั้นมันไปไม่ถึงอ่ะมันดึงดาวไม่ถึงอ่ะลูกค้าดึงดาวไม่ถึง ลูกค้าก็อยากจะได้อะไรที่มันง่ายๆเพราะฉะนั้นภาษาคุณจะต้องง่ายๆพิมพ์พร้อมกันครับฉันใช้ภาษาง่ายๆเมื่อคุณใช้ภาษาง่ายๆแล้วบ้านเมืองเขาเข้าใจกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับคุณ เขารู้เรื่องไหม เขามีโอกาสไปใช้ได้ไหมใช้ได้ ต่อมาครับควรมีการยกตัวอย่างบ้าง เพราะบางทีเขาก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะเอาเรื่องที่คุณบอกเนี่ยไปใช้ในสถานการณ์นั้นทำไม และยังไง เขาจะเอาเรื่องที่คุณต้องการเสนอเนี่ยเอาไปใช้ได้ยังไงสมมติพี่บงบอกว่าตอนนี้เนี่ย เขาต้องเข้าระบบนะสรรพากรเขาก็ไม่เข้าใจว่าเขาต้องเข้าไปทำไมมันจะมีผลอะไรกับเขานักหนา ยกตัวอย่างขึ้นมา ยกตัวอย่าง case study ขึ้นมาว่าทำไมเขาต้องรีบเข้าระบบเข้าใจไหมพี่บงและพี่สวรรค์การบัญชี ทำไมเขาต้องเข้าระบบทำไมเขาต้องจดทะเบียนบริษัท แล้วทำไมเขาต้องจด VAT หรือไม่ต้องจด VAT นั่นสิแล้วทำไมเขาต้องไปแจ้งตัวนี้กับสรรพากร เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณยกตัวอย่างได้ไหมครับใครทำได้พิมพ์ทำได้ครับอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ใครทำได้พิมพ์ทำได้ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาต้องการการนำไปใช้ข้อมูลคุณแม่งโคตรเจ๋งโคตรดีแต่แม่งเขานำไปใช้ไม่ได้ มันก็เปล่าประโยชน์เหมือนที่บอกเพราะฉะนั้นเนี่ย จงยกตัวอย่างที่เขาเอาไปใช้ได้ถ้าต้องเข้าระบบสรรพากร อ้าวแล้วเข้าทำไมอ่ะมันสำคัญยังไงในเมื่อทุกปีฉันก็ไม่ได้เข้า อันนี้เป็นต้น คุณก็ต้องยกตัวอย่างว่าถ้าเข้าแล้วมันจะดียังไง ก็เสียภาษีไง ถ้าไม่เข้าแล้วมันจะดีมันไม่ดียังไงโอเคเขาเรียกภาษีคุณย้อนหลังอันนี้เป็นต้น อันต่อมาครับอย่าเอาการขายในโลกออฟไลน์มาใช้ ในออนไลน์เพราะมันไม่เหมือนกันเมื่อก่อนเนี่ยมันมีคนที่ ต้องไปจองพื้นที่ที่ตลาดนัด ใครอยู่ข้างหน้าคนนั้นได้ ใครอยู่ข้างหลังโอ้โหโอกาสน้อยมากโอป้าเคยขายของตลาดนัดครับปรากฏว่าได้ที่ท้ายสุดเลยอ่ะของตลาดนัดออนซอน โชคดีนะที่อร่อยก็เลยขายดีแต่ว่าวันเนี้ย คุณจะมาแบบสวัสดีค่ะลูกค้าเอาบ่จ้าเอาบ่จ้าเอาบ่เอาบ่ถ้าเป็นภาษาอีสานเนี่ยเอาบ่จ้าอันเสื้อผ้านี่เอาบ่อันหมูทอดเอาบ่ คนอีสานก็จะเรียกกันอย่างนี้นะเอาไหมเอาไหม คุณทำอย่างนั้นได้ไหมครับ ไม่ต้องครับ แต่วันนี้ลูกค้าย้าย location มาอยู่ที่ออนไลน์ ลูกค้ายังไม่ได้ยินเสียงคุณเลยอะ แล้วลูกค้าจะเจอเราได้ยังไง ลูกค้าต้องค้นหาก่อนครับ ค้นหาสิ่งที่เรียกว่าปัญหาที่เขาอยากจะแก้ มีใครในที่นี้ เวลาที่อยากจะแก้ปัญหาคุณมักจะไปค้นตามช่องทางต่างๆ Facebook Google YouTube หรืออาจจะเป็นช่องทางต่างๆที่คุณมีสวัสดีครับพี่ดาว ใครในที่นี้ยกตัวอย่างพี่ตุ๋ยไม่เคยเข้าโลกออนไลน์พี่ตุ๋ยก็อาจจะไปค้นหา YouTube บ้าง Facebook บ้างหรืออาจจะไปค้นหา Google ก็ได้พี่ตุ๋ยบอกว่าวิธีเริ่มขายออนไลน์มันต้องเริ่มยังไงวะ ต้องใช้อุปกรณ์อะไรวะ นั่นสิคุณถูกค้นหาบ้างหรือยัง มันไม่เหมือนกับออฟไลน์เพราะฉะนั้นอย่าเอาโลกออฟไลน์มาใช้กับออนไลน์มันใช้ได้แค่บางส่วน เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณตะโกนเฮ้ยข้าวเปียกค่ะข้าวเปียกโอป้าข้าวเปียกถูกมากเลย20 บาทสมุนไพรน้ำละขวดละ10 บาท ดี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 ถูกถูกซื้อ2แถม1นั่นไงโฆษณาอย่างแรง เมื่อก่อนโอป้าขายของตลาดนัดทำแบบนี้นะครับข้าวเปียกจ้า20 บาทแถมน้ำสมุนไพรด้วยจ้า โอ้โหต้องตะโกน ทุกวันนี้เราไม่ต้องตะโกนครับ เราอยู่สวยๆในช่องของเรา <laughs> และลูกค้าค้นหาเรา จงทำให้คนค้นหาคุณ ด้วยสิ่งที่คุณสร้างมันขึ้นมาก็คือปัญหา คุณอยากเป็นนักขายใช่ปะคุณต้องเป็นนักสร้างปัญหาครับ พิมพ์พร้อมกันฉันเป็นนักสร้างปัญหาสวัสดีครับพี่ออย เราช่วยคุณโปรแกรมทุกเช้าฉันเป็นนักสร้างปัญหานักขายคือนักสร้างปัญหา ถ้าคุณไม่สร้างปัญหา เขาก็จะไม่เร่งด่วนที่จะต้องซื้อเพราะว่าอายกตัวอย่าง ลูกค้าเนี่ยมีน้ำหนักเยอะ ลูกค้ารู้ว่าความอ้วนมันไม่ดี แต่คุณจะทำยังไงให้ลูกค้าอยากลดน้ำหนักเพื่อมีสุขภาพดี เพราะอะไรมันก็ดีอยู่แล้วนี่หน้าหนาวกอดอุ่นอันนั้นไงหน้าหนาวกอดอุ่นว่าสั้นนะครับหน้าหนาวกอดอุ่น ได้เลยครับทำงานไปฟังไปด้วยเยี่ยมมากเลยครับ หน้าหนาวกอดอุ่นฉันก็ยังแข็งแรงอยู่นี่ฉันยังไม่ได้ป่วยแต่คุณจะทำยังไงให้เขารู้สึกป่วย นั่นสิเป็นโจทย์ คุณจะทำยังไงให้เขารู้สึกป่วย เพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นนักสร้างปัญหา ยกตัวอย่างโลออนใครรู้จักโลออน โลออนที่มันทาแขนอะ ผู้หญิงเนี่ย สังเกตไหมเวลาคุณดูโฆษณาผู้หญิงเนี่ยไปตามสังคมแล้วผู้ชายก็ หงายเงิบออกไปทำไมครับเพราะว่าวงแขนผู้หญิงมันไม่หอมหรือบางครั้งก็อาจจะเป็นโฆษณาผู้ชายบ้างที่วงแขนเนี่ยแบบโหมีเหงื่อเต็มแล้วก็เหม็นไปหมดผู้หญิงก็แตกกระเจิงหนีไปหมดเลยครับ เพราะอะไรครับ เขาทำให้เป็นปัญหาไหมกลิ่นเต่า กลิ่นเต่าปกติมนุษย์ไม่เคยมีโลออน ก็ไม่เคยเป็นปัญหาแต่คนไปสร้างปัญหาโลออนไปสร้างว่าถ้าเกิดว่าคุณมีกลิ่นเต่าเหม็นคุณเข้าสังคมมันไม่ work นะ หรือยกตัวอย่างเช่น น้ำยาบ้วนปากปกติเนี่ยคุณบ้วนปากคุณต้องการแบบสดชื่นแข็งแรงถูกไหมปากสดชื่นแต่คราวนี้น้ำยาบ้วนปากเขาอาศัยสถานการณ์โควิดยังไงก่อนหน้านี้น้ำยาบ้วนปากเนี่ยคนก็บ้วนนะแต่ตอนนี้น้ำยาบ้วนปากขายดีเพราะอะไรครับ ระวังเชื้อโรคจะไปเกาะที่พวกลำคอคุณนะระวังเชื้อโรคจะไปเกาะตามปากคุณนะ นั่นไง อีกประเด็นหนึ่งที่เขาไปสร้างอันนี้คนละเจ้าเขาบอกว่าระวังเหม็นปากตัวเองใต้แมสนะ เป็นปัญหาไหมครับใครคิดว่าเป็นปัญหาพิมพ์เป็นปัญหา เห็นวิธีการครับที่โอป้าแกะการตลาดให้คุณฟังชอบมากเลยเวลาแกะการตลาดแบรนด์ต่างๆเนี่ย ใครชอบให้โอป้าแกะแบบนี้พิมพ์ชอบมาหน่อยครับ เวลาดูโฆษณาอย่าดูเฉยๆนะครับแกะมันออกมา ระวังคุณจะเหม็นกลิ่นปากตัวเองแล้วก็แบบมึนเออแล้วเขาก็เป็นรูปคนเหม็นกลิ่นปากตัวเองในใต้แมส หมายความว่าถ้าคุณใส่แมสแล้วเหม็นปาก ไม่ work มันเป็นปัญหาไหมครับเป็น จริงๆมันเป็นปัญหาไหมล่ะคุณดมของตัวเองบางคนก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสแต่พอคุณสร้างปัญหาขึ้นมาเป็นประเด็นเฮ้ยไม่ได้แล้วกูต้องไม่แบบ เหม็นหรือเปล่าวะเนี่ยคนก็เริ่มแบบ เหม็นหรือเปล่าวะ หรือเมื่อกี้ ถ้าคุณบ้วนปากด้วยนะระหว่างวันหรือกินข้าวก็อาจจะเป็นการที่ดีอะป้องกันเชื้อโรคจะเห็นว่าช่วงหนึ่งเนี่ยน้ำยาบ้วนปากขายดีมากจริงไหมครับคู่กับฟ้าทลายโจร แน่นอนครับเมื่อคุณบ้วนปากบ่อยๆมันก็ทำให้แบบมันฆ่าเชื้อ จริงไหมจริงไหม ใครรู้สึกว่าเป็นปัญหามากเลย ฟังแล้วแม่งแบบอยากไปบ้วนปาก <laughs> จริงไหมครับ ฟังแล้วอยากบ้วนปาก แล้วสถานการณ์โควิดคุณต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เป็นปัญหาไหมครับทำให้ทุกร้านค้าทุกวันนี้มีแอลกอฮอล์อยู่ที่หน้าร้านไม่ว่าจะเป็นร้านมือถือร้านอาหารจริงไหมครับ สวัสดีครับพี่เหมียวจริงไหมใครคิดว่าจริงเป็นจริง ทุกร้านเลยจะมีแอลกอฮอล์จะมีเป็นขวดแอลกอฮอล์วางไว้แล้วเราก็ต้องกดกดกดแล้วก็ล้าง เป็นปัญหาไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีเชื้อโรคคุณต้องล้างมือก่อนเข้าร้านนะ เห็นไหมเป็นปัญหาไหมครับ พอมันเป็นปัญหาเนี่ยมันก็เริ่มมีไอ้ตัว face shield ออกมาขาย มันก็เริ่มมีแมสที่เป็น N95 ทุกอย่างเป็นปัญหาไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณเป็นนักสร้างปัญหาคนก็จะรู้สึกว่ากูต้องรีบแก้ปัญหานั้น กูต้องรีบใช้ จริงไหม หรือยกตัวอย่างผ้าอนามัยที่คุณใส่เวลาคุณเป็นประจำเดือนมันก็ดีอยู่แล้วนะ แต่วันนี้เปลี่ยนใหม่ผ้าอนามัยที่มีกลิ่นหอม ถ้าน้องสาวคุณเนี่ยมีกลิ่นอับชื้นมันไม่พึงประสงค์ โอ้โห ขายได้ซะงั้นจริงไหมครับและบางทียังมีออกอีกยังไม่หมดผ้าอนามัยคุณผู้ชายอาจจะฟังไม่ค่อยได้นะครับถ้าเวลาคุณฟัง <laughs> หรืออันต่อมาผ้าอนามัยที่เป็นสูตรเย็นบางทีคุณอับชื้นไงคุณร้อนคุณแบบรู้สึกไม่โอเคไม่สบายตัวเลยเวลาคุณเป็นเมนเนี่ยเวลาคุณเป็นประจำเดือนคุณใส่แล้วคุณไม่สบายตัวเอาไปเลยสูตรเย็นถ้าไม่สูตรหอมก็สูตรเย็นละมึงเอ้ย นั่นไง เป็นปัญหาไหมครับ เป็นเนาะ เป็นไหม หรือผ้าอนามัยแบบมีปีกไม่มีปีกแบบไม่มีปีกเป็นยังไงเอาเวลาแกขยับกระโดดแรงๆมันอาจจะหลุดนะเว้ยแต่ถ้าแกใส่มีปีกแล้วมีขอบมันกันเปื้อน เขาก็เลยยกตัวอย่างสถานการณ์ต่างๆที่อยู่ในคลิป ที่คุณดูในทีวี มีใครเข้าใจมากขึ้นไหมครับพิมพ์หน่อยเข้าใจมากขึ้น จริงไหมจริงไหม มีใครเข้าใจมากขึ้นไหมพิมพ์เข้าใจมากขึ้นมาเลยครับ และแน่นอนครับ คุณสร้างปัญหาให้เขารู้สึกแย่ แล้ววันนี้คุณทำให้ลูกค้ารู้สึกแย่หรือยัง ปกติคุณทำให้ลูกค้ารู้สึกดีอย่างเดียวคือการปล่อย information แล้วคุณเคยไหมที่ปล่อยความแย่ออกไปบ้าง ไอ้สิ่งที่มันขายได้ไอ้พวกน้ำยาบ้วนปากอีผ้าอนามัยเนี่ยมันก็ขายความรู้สึกแย่ทั้งนั้นแหละ เหม็นปากถ้าใส่แมสถามว่ามีใครมาดมกับคุณก็คุณน่ะแหละดมเอง คุณดมเอง ใครจะมาดมวะ ก็ในเมื่อคุณใส่แมสอ่ะคุณเข้าสังคมได้อยู่แล้วไม่มีใครได้กินหรอก นอกจากบางคนอาจจะดูแบบกลิ่นน่ากลัวจริงก็อาจจะมีนะ มันจึงทำให้คนไทยเนี่ยเป็นค่านิยม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรลออนใช่ไหมกลิ่นเต่าเหม็นแล้วไปยืนที่ลิฟต์ เห็นไหมครับการนำเสนอของเขา คนมีกลิ่นเต่าเหม็นไปยืนในลิฟต์แล้วเพื่อนก็แบบ ไม่อยากจะใกล้ เห็นไหมครับว่าเขานำเสนออะไรนำเสนอสถานการณ์จริง แล้วเราก็อาจจะเจอแบบนั้นก็ได้ในลิฟต์ซึ่งโอป้าก็เจอประจำเนี่ยเวลาทำงานที่ตึกเอ็มพายเมื่อก่อนเหม็นเต่ามากเหม็นปากมากอยากไล่ จริงๆเหม็นจริงๆแล้วลิฟต์แม่งแบบ20-30 ชั้นบอกเลยค่ะลิฟต์ที่โอป้าขึ้นไปแบบอยู่สำนักงานโอป้าตอนนั้นอยู่ซัมซุง แม่งเอ้ยกูไป25ชั้นกูอยู่กับมึงนานมากเลย25ชั้น เหม็นจริงๆพี่อันนี้เรื่องจริง เหม็นอะ บางคนเหม็นปากอยากไล่มากเลยอะอันนี้เรื่องจริง บางคนเหม็นเต่าเงี้ย คือแบบเปียกมาเลยอะแบบ ฉันอยากไล่แก บางคนเหม็นเท้าอย่างงี้เป็นต้น ใครเคยใช้ไอ้ตัวแป้งเต่าบิน บางคนไม่รู้จักกันสิมันมีขายที่เซเว่นบางสาขา ไอ้ตัวเนี้ยมันสำหรับลดกลิ่นเท้านะครับ กลิ่นเท้านี่ก็เป็นปัญหานะคุณอย่างโอป้าแต่ก่อนไปอบรมใช่ไหมสมัยก่อนไม่ได้มีตังค์นั่งเครื่องก็นั่งรถทัวร์นะครับก็เหม็นเท้าอีกคนข้างๆมากเลยอยากไล่มากแบบกลิ่นแบบรันจวนใจมาก แม่งเอ้ยดมเท้าตั้งแต่5 ทุ่มจนถึงตี 5วันต่อมา คือแบบเหม็นเท้ามาก แล้วยังนอนกลนอีก อยากจะโยนมันลงรถมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยเต่าบินเหมาะมากเลย <laughs> เต่าบินเหมาะกับพี่เขามากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณต้องสร้างปัญหาก่อน นะครับไม่ใช่ว่าคุณจะไปนำเสนอแต่ information อะไรล่ะที่เป็นปัญหาคุณ list ออกมาก่อนว่าลูกค้าน่าจะมีปัญหาอะไร แล้วจุดไหนที่ลูกค้าน่าจะเจ็บปวด อันไหนที่ลูกค้าน่าจะเจ็บปวด จี้ไปตรงนั้น แล้วสร้าง story ขึ้นมาจากความเจ็บปวดนั้น ให้ลูกค้ารู้สึก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่รู้สึก ไม่เกิดการซื้อ โอเคไหม ถ้าไม่รู้สึกไม่เกิดการซื้อ แล้วฉันจะเล่าเรื่องยังไงล่ะ ให้คนมันเจ็บอะโอป้า ฉันไม่เข้าใจ มีใครอยากได้รู้การเล่าเรื่องครับพิมพ์นะครับว่าอยาก คุณรู้ไหมว่าการที่เราจะเล่าจุดเจ็บเนี่ยไอ้โฆษณาในทีวีเล่าให้คุณเสมอเลยนะ คุณดูโฆษณาทีวีแต่คุณไม่ได้สามารถที่จะแกะมันออกมาแต่เขาเล่าให้คุณฟังเสมอเลยนะ เขาเล่าเรื่องให้คุณฟังตลอดเลย จริง หรือตอนนี้โอป้าก็กำลังเล่าเรื่องให้คุณฟังอยู่ คุณต้องมีเทคนิคเล่าเรื่อง ที่จะเล่าให้ลูกค้ารู้สึกเจ็บ รู้สึกไม่โอเค รู้สึกไม่พอใจ จริงปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเล่าเรื่องเป็น คุณก็จะสามารถสร้างปมในใจลูกค้าได้ แต่คุณต้องรู้ key point ว่าจะเล่าแบบไหน คือมีโครงอ่ะ มีโครงสร้างที่จะเล่า เพราะว่าบางครั้งเรามีแต่พูดไปเรื่อยๆ จริงไหมครับ ใครในที่นี้ที่เวลาทำคลิปวิดีโอหรือไลฟ์สดพูดไปเรื่อยๆ ตามใจกูตามบริบท พิมพ์เลยครับว่าเล่าไปเรื่อยๆ เอาตรงๆเลยเอาตรงๆ คุณไม่ได้มีหลักมีการครับ คุณไปเรื่อยอ่ะ คุณไปเรื่อยๆอ่ะไม่ได้มีหลักมีการนะ คุณต้องเล่าเรื่องให้เป็นครับ การเล่าเรื่องเป็นศาสตร์ชั้นสูงของที่มันอยู่เป็นส่วนประกอบของการขาย อย่าคิดว่าแค่คุณขายเก่งคุณจะขายได้นะครับ ธรรมดาครับ พวกขายไม่เท่าไหร่ครับ แต่หนึ่งในการขายจะต้องมีโน้มน้าวใจ นะ คือ motivation โน้มน้าวใจ แล้วก็มีในเรื่องของการเล่าเรื่อง โอเคปะเพราะฉะนั้นขายคนมีอะไรนะครับ ขาย โน้มน้าวใจ เล่าเรื่อง จะดีกว่า และอีกอันหนึ่งก็คือศาสตร์การเจรจาต่อรองเป็น4อย่าง อันนี้จะทำให้คุณแม่งเหนือชั้นมาก ถ้าคุณมี4อย่างครบนี้ ปิดการขายได้โคตรง่าย จะเป็นในไลฟ์สด จะเป็นในวิดีโอ จะเป็นเจอตัวโคตรง่าย จริงๆ วันนี้คุณมีแค่ทักษะขายอย่างเดียวไม่พอครับ เพราะลูกค้าแม่งฉลาดมากขึ้นจริงหรือไม่ จริงไหม คุณเองยังฉลาดมากขึ้นเลยเวลาคุณไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้า คุณแม่งดูแล้วดูอีกจะซื้อสมมติคุณจะซื้อครีมดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีก สุดท้ายแม่งไม่ซื้อวางไว้ <laughs> จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีใครในที่นี้ไหมครับที่ ขายแม่งก็ยากแล้ว แล้วพอลูกค้า inbox แล้วแม่งยังไม่ซื้ออีกใครเจอปัญหานี้พิมพ์เลยครับว่าเจอปัญหานี้ ขายก็ว่ายากแล้วนะ จะให้ลูกค้ามา inbox ฉันว่ายากแล้วนะ แล้วแม่งลูกค้าเข้า inbox กูปิดไม่ได้อีกนี่ยากไปเลยค่ะ ใครเจอปัญหานี้พิมพ์เลยครับว่าเจอปัญหานี้ เอาลูกค้าเข้ามานี่ว่ายากเนาะแต่พอลูกค้ามาปิด อัตราส่วนในการปิดการขายเท่าไหร่สวัสดีครับพี่นา อัตราส่วนการปิดการขายคุณเท่าไหร่ถ้าลูกค้ามา10คนคุณปิดการขายได้กี่คน5คน3คน2คน1คนหรือ9คนหรือ10คน สิ่งสำคัญนะครับนักขายที่เจ๋งเนี่ย เขาจะไม่ยอมปล่อย ให้คนออกไปจาก inbox หรือถ้าต้องเจอตัวไม่ยอมปล่อย ให้ออกไปจากการสนทนา มันคือการโน้มน้าวใจเนาะอย่างที่บอกคุณมีการขายโน้มน้าวใจเจรจาต่อรองการเล่าเรื่องคุณมี4อย่างนี้ใครก็ออกไปจากคุณไม่ได้ครับ อย่างโอป้าเองเนี่ยเคยเป็นเซลล์ขายรถนำเข้า นะครับก็ไม่เคยเจอลูกค้ามาก่อนไม่เคยโทรหาด้วยแต่ลูกค้าเหมือนกับว่าขี่ผ่านมาแล้วแวะมาดู BMW X6 มันเด่นอะมันสวยอะ BMW X6 เขาก็เข้ามา take time กับเราไม่มีใครไปรับลูกค้าเลยครับลูกค้าแต่งตัวแบบเหมือนชาวสวนมาเลย โอป้าก็ไปรับลูกค้าครับแต่โอป้ารู้ว่าเขามีเงินซื้อถึงแม้การแต่งตัวเขาจะดูโลโซธรรมดาแต่ว่าถ้าคุณไม่มีเงินคุณไม่เดินเข้าโชว์รูมรถนำเข้าหรอกครับจำไว้นะครับ สิ่งที่แม่ค้าออนไลน์พลาดที่สุดก็คือ ลูกค้าเนี่ยเข้าช่องของฉันแล้วฉันคิดว่าเขาไม่มีปัญญาซื้อ จำไว้นะครับคุณคิดว่าลูกค้าไม่มีปัญญาซื้อ มันตายตั้งแต่ความคิดคุณละครับนักขายจ๋า ถ้าเขาไม่มีเงินเขาไม่เดินเข้าโชว์รูมคุณหรอก ก็คือช่องคุณไง จริงไหมใครคิดว่าจริงเป็นจริงสวัสดีครับ เขามีเงินเขาจึงเดินเข้าไป จริงปะ คุณไม่มีเงินคุณไม่กล้าไปเดินโฉบโฉบอยู่แถวนั้นหรอก คุณก็จะเดินอยู่แค่รถธรรมดารถญี่ปุ่น คุณไม่กล้าเดินเข้าไปโชว์รูมรถนำเข้า ปอร์เช่ก็รีบเดินไปแล้วก็รีบกลับไม่กล้าอยู่ตรงนั้นนานๆ เพราะเดี๋ยวเขาจะเดินมาหาแล้วก็แจกใบปลิวแล้วก็บอกว่าพี่สนใจรุ่นไหนคะแล้วก็ แค่มาดูเฉยๆค่ะนั่นไงเอาเรื่องจริงมาพูด แค่มาดูเฉยๆค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร จริงไหมคุณไม่กล้าอยู่นานหรอก แต่โอป้าเดินเข้าไปหาเขาครับ ใช้เวลาแค่ประมาณ10 กว่านาที พาเขาไปลองรถพาเขานู่นนี่นั่นคุยกับเขาครับปิดการขายได้10 ล้าน คุณทำอะไรอยู่ครับ ขาย เจรจาต่อรอง โน้มน้าวใจ และเล่าเรื่อง โอป้า motivate เรื่องหนึ่งให้เขา ว่าถ้าชีวิตเขาไม่มีชีวิตอยู่ จะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเขาขับรถ ที่มันไม่ปลอดภัย เมียเขากำลังท้องอยู่นะ เขาอยากจะดูแลลูกเขาที่เกิดมาใช่ไหมเขาอยากจะมีชีวิตอยู่เป็นคุณพ่อที่น่ารักใช่ไหม แล้วถ้าวันหนึ่งเขาเกิดอุบัติเหตุล่ะแล้วสถานที่ที่เขาทำงานมันเป็นสถานที่ที่มีรถเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็น10 ล้อรถอีแตนหรือรถที่มันไม่ปลอดภัยและถ้าเขาขับรถที่มันธรรมดา คุณคิดว่ารถธรรมดาเนี่ยไปชนกับรถอีแตน ก็ไม่ได้บอกว่ารถเบนซ์มันจะปลอดภัย 100% แต่มันก็ดีกว่ารถธรรมดา รถ BM ก็ยังดีกว่ารถธรรมดาเชื่อโอป้านะครับโอป้าเคยขายมันแล้วรถนำเข้าเนี่ยยังไง body มันก็แข็งกว่า คุณอาจจะ นอกจากอาจจะบางจังหวะคุณไม่ชนอาจจะตายไปถ้าคุณก็ชนแรงนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณชนบางจังหวะมัน safe คุณกว่ารถธรรมดา นั่นหมายความว่าทั้งแอร์แบ็กอีกทั้ง body มันแข็งอีก โอป้าก็ขายเรื่องเขาครับไปในหัวว่า ถ้าเกิดว่าเขาตายไปเนี่ยในระหว่างที่เขาไปทำงานคงเสียใจแย่เนอะ เพราะเมียเขากำลังท้องไม่มีโอกาสเห็นหน้าลูก นั่นไงขายความกลัวไปแล้ว จากนั้นก็เจรจาต่อรอง เขาบอกว่ารถคันนี้มันราคาสูงมากเลย 6,590,000 อันนี้เขาซื้อให้เมียเขาได้ไงมันเลยเป็น10 ล้าน โอป้าก็เจรจาต่อรองถ้าเกิดว่าพี่ซื้อให้พี่คนเดียวมันอาจจะไม่แฟร์ เพราะบางทีแฟนก็อยากจะไปซื้อของที่ร้านค้าใกล้ๆ แล้วพี่ก็เพิ่งเป็นเศรษฐีไร่อ้อยที่เพิ่งประสบความสำเร็จเนี่ย ถ้าเกิดว่าพี่มีของขวัญให้กับภรรยาเขาคงรักพี่แย่เลย นอกจากเป็นแม่ของลูกแล้วเขาคงภูมิใจเนาะที่มีพี่เป็นสามี เจรจาต่อรองให้เขาซื้อ2 คันทั้งที่เขาไม่ได้เอ่ยปากเลยนะครับ ก็ปรากฏว่าก็ไปดึงเมียเขาเนี่ยไปนั่งรถผัวก็เห็นผัวก็รู้สึกเกรงใจเมีย เมียก็เริ่มรู้สึกชอบมินิคูเปอร์เอาเป็นว่าไม่เคยเจอกันแต่ขายรถ2 คันนะครับ เขาเอาเงินสดมาซื้อ10 ล้านบาท คุณอย่าลืมนะครับเศรษฐีต่างจังหวัดเนี่ยเขาถือเงินสดเขาไม่ได้ถือเงินเชื่อ ที่โอป้ารู้เพราะว่าโอป้าเนี่ยมีลูกค้าที่ซื้อรถนำเข้าเยอะเศรษฐีต่างจังหวัดเนี่ยเขาถือเงินสดนะครับ เขาไม่ได้ใช้เงินโอนหรือเช็คนะครับ เขาถือเงินใส่ถุงผ้ามา10 ล้านบาท ปรากฏว่าโอป้าขายได้10 ล้านบาทครับ10 นาทีนั้นเกิดอะไรขึ้นครับมีการเล่าเรื่อง มีการเจรจาต่อรองมีการเปรียบเทียบ มีการปิดการขายมีการสร้างประสบการณ์ให้ลูกค้า เห็นบางอย่างไหมครับ ว่าเราสามารถทำได้ หรืออีกเจ้าหนึ่งโอป้าก็ไม่เคยเจอหน้าเขาแต่สามารถโทรศัพท์จนเขายอมมาโชว์รูมคือไม่เคยเจอกันนะโทรศัพท์แบบเอี้ยวให้เขามาโชว์รูมให้ได้ จนเขามาโชว์รูมแล้วก็ซื้อเลย คือเขาไม่ได้เตรียมเงินมาก่อนนะเขาคิดว่าเออมาดูก็ได้เกรงใจโอป้า ก็เลยมาดูเบนซ์ที่โชว์รูม อยากได้รุ่นธรรมดาแต่โอป้าขายรุ่นท็อปไป 5,990,000 รุ่นธรรมดามา 4,900,000 แต่วันนี้พอเขาเข้ามาโชว์รูมอ่ะเพราะความเกรงใจอะไรก็แล้วแต่ แต่โอป้าก็ใช้ทักษะการปิดการขายครับแกต้องให้คนงานไปเอาเงินสด ที่ร้านสีเขาเป็นร้านสีเจ้าดังในอุดร TOA ในอุดร เห็นไหมครับ ขายการเล่าเรื่องไปถ้าเกิดว่าพี่เนี่ยได้ขี่รถเบนซ์คันรุ่นท็อปที่ยังไม่มีในอุดรไปที่ศาลเจ้าปู่ย่าในงานเลี้ยงนะวันสิ้นปีนี้พี่จะเป็นผู้หญิงคนแรกที่ขับเบนซ์รุ่นท็อปในอุดรแล้วพี่จะโดดเด่นมากแล้วพี่คิดดูนะสายตาจับจ้องเวลาเราไปนั่งโต๊ะจีนว่าเราขับรถอะไรมาแต่พี่ขับรถรุ่นท็อปทุกคนจะให้ความสำคัญกับพี่ พี่ต้องการให้คนรู้ไม่ใช่เหรอว่าพี่เป็นเศรษฐีใหม่ในอุดรเนี่ยครับรถเบนซ์ตัวนี้ช่วยพี่ได้นั่นไงซื้อเลย <laughs> เป็นไงครับเทคนิคการขายแพรวๆเหลือเกินก็บอกแล้ว ว่าคุณต้องอาศัยหลายๆอย่างโอป้ากำลังขายเลยครับ ขายเรื่องบางอย่างให้เขาครับ เขาเป็นเศรษฐี ที่ไม่มีตัวตนเท่าไหร่นัก อาจจะเป็นเพราะเขาโปรโมทตัวเองไม่เป็นก็ได้เขาเป็นผู้หญิงเรียบร้อยนะครับ แต่เขาต้องการมีชื่อพี่ต้องเข้าใจว่าคนจีนที่อุดรเยอะมากแล้วก็ทุกๆปีเขาจะมีการกินเลี้ยงศาลเจ้าปู่ย่ารวมคนรวยรวมคนรวย แล้วเขาก็ เหมือนกับอยากมีตัวตนแต่แสดงออกไม่เป็นโอป้าก็เลยบอกว่า ให้รถมันแสดงออกแทนคุณ คือเขาเป็นคนเรียบร้อยรวยอ่ะผู้ดีอ่ะต้องใช้คำนี้ เป็นผู้หญิงที่รวยสวยเรียบร้อยแต่ไม่กล้าแบบบอกว่ากูรวย ก็เลยบอกว่าให้รถมันแสดงออกแทนคุณคุณไปจอดอ่ะคุณได้ที่ VIP แล้วทุกคนในศาลเจ้าปู่ย่าก็จะต้องมองคุณ เห็นอะไรบางอย่างไหมครับ ใครรู้สึก get พิมพ์ get ครับ การเล่าเรื่องนี้มันมีอิทธิพลนะคุณ คุณเล่าเป็นคุณอุ้ยคุณได้ยอดขายนับไม่ถ้วน โอป้าก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าแม่งป้ากูขายได้ขนาดนี้เลยวะ มีใคร get ไหม เขาไม่เคยเจอกันมาก่อนเขาก็เลยยอมมาโชว์รูมพอมาโชว์รูมปุ๊บ โอป้าก็ motivate เลยครับแล้วยิ่งเจอหน้ายิ่งดี เพราะรู้อากับกิริยา เพราะรู้อากับกิริยาที่ลูกค้าแสดงข้อดีของการปิดการขายแบบตัวตัวก็คือว่ารู้อากับกิริยาที่แสดง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่รู้อากับกิริยารู้เลยว่าลูกค้าต้องการการยอมรับ ใครอยากฝึกเทคนิคการเล่าเรื่องแบบนี้ครับพิมพ์เลยครับว่าอยากฝึก คุณรู้ไหมว่ามันดูธรรมดามากแต่ว่าแม่งมันลึกมันทำให้คนจ่ายเงินเป็นคุณว่ากี่ล้านบาท แล้วพวกนี้เขาซื้อสด โอป้าทำให้เขาซื้อสดได้ยังไงคุณรู้ไหมถ้าเราทำให้ลูกค้าซื้อรถผ่อนเนี่ยเราจะได้ค่าคอมอีกแบบนึง ถ้าเราทำให้ลูกค้าซื้อสดเราจะได้ค่าคอมเต็มๆคือ 80,000 บาทต่อคันครับ เข้าใจปะ สำหรับคนที่ request นะครับว่าคุณพลาดรอบก่อน ในวันที่4กับ5เมื่อกี้ธันวา เทคนิคเล่าเรื่องอันนี้เปิดรอบสมทบต้องใช้อย่างนี้โอ้โหเหมือนมหรสพเลยเขาเรียกว่ารอบสมทบเนาะ ใคร request ไว้มาด้วยนะครับ วันที่18ธันวาคมวันเสาร์ อันนี้เป็นรอบสมทบนะครับเป็นรอบสำรองที่คุณพลาดรอบวันที่4ไปคุณมาเรียนได้นะครับวันที่18ธันวาคมลงทะเบียนไว้ได้ครับเพียง199ตัวนี้นะครับเป็นการฝึกเล่าเรื่องในหลายๆแบบให้กับคุณ ประมาณ 7-8 เทคนิคที่คุณจะได้เรียนในคลาสนี้แล้วก็ฝึกนะครับคราวนี้เนี่ยคุณก็จะได้ฝึกเหมือนที่โอป้าจะให้คุณไป อย่างเมื่อกี้โอป้าขายอะไรลูกค้าครับขายการยอมรับ แค่นี้ประเด็นเดียวลูกค้าจ่ายเงิน 5,990,000 จำได้เลยครับเป็นรถเบนซ์สีดำเบาะสีกาแฟ มีทีวีอยู่ข้างหลังจำได้เลย เป็นรุ่นท็อป รุ่นท็อปคือมีทีวีและเบาะสีกาแฟหายากมากเลยนะครับรถเบนซ์ที่เบาะสีกาแฟปกติมันจะมีสีน้ำตาลเข้มช็อกโกแลต มีสีกาแฟสีแดงสีเทาสีดำ แต่อันเนี้ยเป็นสีกาแฟหายากมาก แล้วแม่งเป็นรุ่นท็อปด้วย สีดำด้วย ทรงคุณค่ามาก คุณขายบางอย่างที่โอป้าบอกคุณเป็นเนี่ย ออนไลน์กระจอกมากครับ ถ้าโอป้าขายระดับ5 ล้านได้ออนไลน์กระจอกมากคุณรู้ไหมว่าบางทีเนี่ย คุณก็ไม่รู้หรอกว่าแอดมินตอบหรือโอป้าตอบ ถ้าคนไหนที่โอป้าตอบคุณไม่เคยหลุดเลย ไม่มีใครเล็ดลอดได้สักคน คือประสบการณ์การขายก็ต้องบอกว่ามีประสบการณ์การขายนะครับถึงกล้าสอนคุณเนี่ย มีประสบการณ์การขายมากกว่า17 ปีครับ ทั้งธุรกิจที่เริ่มตั้งแต่0 บาทจนไปถึงเนี่ยหลักล้านครับ หมายถึงถ้าเกิดว่าต่อเจ้าเนี่ยเคยขายมากสุดคือ80 ล้านครับ โอเคไหมครับคุณเรียนกับคนมีประสบการณ์ครับ เพราะเวลาที่คุณจะโน้มน้าวใจให้ใครมาคนจ่ายเงินคุณเนี่ย หลายๆล้านเนี่ยมันไม่ใช่หลักแสนเนาะนะครับ มันต้อง <laughs> ไม่ใช่ว่าอยู่ๆคนรวยเขาจะจ่ายเลยนะครับ คุณต้อง motivate บางอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ย คุณต้องเล่าเรื่องให้เป็น คุณจะสร้างมูลค่าในคลิปคุณได้คุณจะสร้างมูลค่าในไลฟ์คุณได้วันนี้ใครได้ไอเดียพิมพ์ไหมครับอย่างที่บอกนะครับไลฟ์สดตอนเช้าไม่มี save นอกจากวันไหนโอป้าใจดีก็ใจดีน้อยอยู่อย่างเมื่อวานมี save ให้นะครับวันนี้ไม่ได้ save ใครรู้สึกได้คุณค่าครับในไลฟ์นี้พิมพ์นะครับว่าได้คุณค่าส่วนใครที่อยากเรียนเทคนิคการเล่าเรื่องนะครับเว็บมินาสอนสดนะครับเราจะมีฝึกพูดจริงๆให้คุณเลยฝึกเลยจริงๆของจริงสนุกมากเลยรอบก่อน วันเสาร์ที่18ธันวาคม ตัวนี้199นะครับมันคือแทรกเรื่องของเทคนิคการเล่าเรื่องมาให้คุณที่จะทำให้คุณเนี่ยปิดการขายในคลิป